สวัสดีครับอ้นPYKครับผม Eco Car 2 รุ่นนี้นะครับ 2 รุ่นที่ผมบอกเลยว่าเป็น 2 รุ่นที่น่าใช้มาก ไม่ว่าจะเป็น Honda Jazz หรือ Yaris ตัวนี้ น่าใช้ยังไง เดี๋ยวมาดูกัน และที่สำคัญคือผ่อนเบามาก ผ่อนเบามากจริงๆ ถ้าเทียบกับปีรถที่คุณได้ไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มเขาเรียกว่า city car
ใช่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็น city car นะ
เชิญค่ะพี่เก่งเอาคันแรกเลยค่ะ อะไรเอ่ย
ครับ คันนี้จะเป็นรถแจ๊สนะครับ ปี 19 นะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม RS ตัวนี้ตัว
ใช่ไหม
RS ใช่
เฮ้ยตัวนี้มันรุ่นนี้มันรุ่นปัจจุบันนี้เลยนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับบางทีลูกค้าอาจจะแบบสงสัย ว่าทำไมเรามีรถ
อ่า
เหมือนกับป้ายแดงมาจอดอยู่ที่นี่กัน
ค่ะ
เป็นรถในกลุ่มของป้ายแดงนี่แหละเขาส่งมาให้เราทำส่งมาให้เราขายใหม่ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นนิดๆทั้งโตโยต้า
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อ่า
ฮอนด้าฟอร์ด นะครับ3รุ่น
อ่า
เราจะมีรถพวก ใหม่น้อยๆเนี่ยเยอะมากนะครับมีทุกเดือน
อ่า ก็เสียงเรือ
ครับกระจังหน้านะครับผมออกแบบแบบสไตล์ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ
อ่า
แล้วดูวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
ไฟ
ก็รถวัยรุ่นนะคะพี่เก่งต้องวัยรุ่นมาก
อ่าใช่ ใช่วัยรุ่นวัยรุ่นมากขึ้น
ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
<laughs> ใช่เติม E85 ได้ด้วยครับผม
รูปทรงโฉบเฉี่ยวเหมาะสำหรับขับในเมืองนะ
อ่า
ค่ะ
รุ่นนี้สำหรับแบบในเมืองกรุงเทพรถติดหาที่จอดรถยากนะคะคันนี้บอกได้เลยตอบโจทย์เพราะว่าหน้าสั้นท้ายสั้นหาที่จอดก็ง่ายนะคะ
ใช่ ยาก เหมาะมาก อ๋อ
แล้วก็ได้ตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นตัว RS นะคะ ตัวแต่งคล้ายๆตัวสปอร์ตนั่นแหละค่ะที่เราเรียกกันนะคะเดี๋ยวพาดูรอบคันพี่เก่งพาดูรอบคันค่ะ
ครับผมกระจังหน้านะครับแบบสปอร์ตนะครับผม นะอันนี้ก็เป็นแบบ two-tone นะครับเป็นแม็ก
อ่าด้านนี้เลย
มีทั้งโครเมียมนะครับแล้วก็สีดำนะครับ
ตัดด้วยสีดำนะคะ
ใช่ดูหรูหราแล้ว
มี
ค่ะ
แพง
สเกิร์ตให้ด้วยนะคะมีสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ
สเกิร์ตให้ด้วย มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ
ด้านนี้เลย
ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะหรูหรามากเลย
หรูหรามาก เติม E85 ได้ด้วย
ตัวนี้เติม E85 ได้นะคะประหยัดน้ำมันแบบถูกๆเลยนะคะ
นะฮะ ใช่ E85 นะครับ ขึ้นไปได้เลยแก๊สโซฮอล์91
นี่เลย
95ได้เลย
เติมดีเซลได้ไหมคะ
อ๋อ ลองดูก็ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะต้องตอบว่าไม่ได้นะคะสปอยเลอร์ก็มานะคะเปิดด้านท้ายหน่อยค่ะ
ครับผม
ได้เลยค่ะได้ไหมเอ่ย
โอเค
นะ
ว้าวด้านท้ายก็กว้างนะคะพี่เก่งลองนั่งท้ายดูสิมันกว้างไหมลองนั่งดูสิได้ไหม
ว่าง
อ่าไปแคมปิ้งนี้ได้เลย
โอ้โห แคมปิ้งนะคะ
บอกเลยนะครับผมบอกเลยนะ
นะฮะ
นั่งชิลริมทะเลเป็นไงคะ
ผมบอกเลยนะใส่รถใส่ถุงกอล์ฟนะ2ใบ
ได้เลย
เคยใส่มาแล้ว2ใบ
ค่ะ
นะครับถ้าอยากใส่ เยอะกว่านั้น พับเบาะเข้าไปเลย
อ่า
ครับผม
นะฮะพับเบาะไปเลย อยากจะขนของ
เป็นไงคะเก็บแบบ
อยากจะขนอะไรทำอะไร
คือเก็บได้เนียนกริบเลยนะคะ
โอ้โห ผมบอกเลยนะคุณนะ ของเนี่ยมันมีตู้อ่ะ
ค่ะ
ซื้อตู้อะไรพวกนี้ยัดเข้าไปได้เลย
ใช
ไปอีก่งอีเกียอย่างเงี้ยโอ้สุดยอดเลย
ไปอีเกีย แจ๊สเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีมาก
ใช่
นะครับใน Honda เราเนี่ยแล้วที่สำคัญคือวัยรุ่นชอบมาก
ใช่แล้ว
เป็นรถคันแรกๆของเขาที่เขาใฝ่ฝัน
ซื้อง่ายขายคล่อง
ก็มันจะเป็น
และที่สำคัญคืออะไรวะบางรุ่นเนี่ยเข้าไปแต่ง
อ๋อ
โอ้ใส่ล้อมงล้อแม็กแต่งซิ่งไปเลยแต่
ค่ะ
RS ไม่ต้องแล้ว
ใช่แต่งมา
ใช่ค่ะแต่งมาให้ครบคันแล้วค่ะ
เรียบร้อยแต่งมาให้เสร็จครบ RS ตัวท็อปนะฮะ
สวยเลย
มีครบทุกอย่าง
ใช่
แล้วราคาเนี่ยนะเบาหวิว
เบามากเท่าไหร่คะพี่เก่งขอราคาแบบเบาๆ
เบาหวิวเบาหวิว
ราคานะครับราคาอยู่ที่559ครับผม
หน่อย
เท่าไหร่นะ
559ครับผม
559นี่มันผ่อนเดือนละ8-9,000 บาทเองนะ
ได้เลยครับผม
ถูกไหม
สบายสบายเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยใหม่ใหม่เอี่ยมขนาดนี้นะที่สำคัญคือรถมือสอง ดาว 0%
ใช่แล้ว
ว้า ว
รถมือหนึ่งคุณต้องดาวเนี่ย10 กว่า10 ถึง 20%
ใช่ 10%
คันนี้ดาว
ใช่
0%
ใช่แล้วใช้เงินออกรถ5
ว้า ว
บาท
อ่า
5 บาท
5 บาทค่ะ
5 บาทพอครับผมเพราะเราจะเอาเงินเนี่ยพวกนี้รวบรวมเงิน
ค่ะแล้ว
5 บาทของเราเนี่ยเงินดาวทั้งหมดเนี่ยนะของกลุ่มบริษัทของเราทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ร่วมทำบุญ
อ๋อ
อ่า
ทำบุญประ
สุดยอด
นอกจาก
จำปี
สุดยอด
ซื้อรถแล้วยังให้ทำบุญด้วยนะคะ
ใช่ครับผมเอาเงินดาวเนี่ยรวบรวม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ไปทำ
มาดูภายในกันมาดูภายในกัน ด้วยความที่ผมเนี่ย อาจจะเป็นการผมชอบเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
สำหรับรถแจ๊ส
ค่ะ
เพราะมันเป็นรถที่เล็กๆแล้วขับแบบแคล่วคล่องว่องไวในกรุงเทพ
อืม เนาะใช่เหมาะกับในเมืองเนาะ
มันเหมาะกับรถ city car มาก
ค่ะหน้าสั้นหลังสั้นเนี้ยเหมาะ
เนี่ย
ใช่
เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหมาะสำหรับแบบอยู่คอนโดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหาที่จอดรถยากๆทำงานในเมือง
อ่า ได้เลย ค่ะ
แล้วผมบอกเลยนะสาวๆนะ
ค่ะ
ใช้แจ๊สนี่นะ
ใช่
เดินลงมาก็สวยๆเลยนะ
เนาะใช่ไหม่
ใช
สาวๆที่เขาใช้รถแจ๊สเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นคนมีสไตล์นะผู้หญิงที่เขาใช้รถฮอนด้าเนี่ยเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะมีสไตล์ของเขา
อืม
เดินมาก็จะสวยๆ
อืม อืม
มุกมองว่าแจ๊สเนี่ยเป็นรถที่แบบหน้าสั้นท้ายสั้นอ่ะเวลาขับมันทำให้เรารู้สึกแบบขับรถเนี่ยกะระยะง่ายขึ้น
ค่ะ อ่า
การควบคุมการ control รถจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเงี้ยมันทำให้รู้สึกมั่นใจมากกว่าเราขับรถคันใหญ่ๆบางทีคันใหญ่ๆช่วงการตีวงตีเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็ทำแบบให้เราไม่มั่นใจปีน
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ่
ครับ
ฟุ
า
ตบาทได้ด้วยล่ะมุกก็เลยมองว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่เลือกแบบสาวๆเนี่ยที่เลือกออกแจ๊สหรือว่าเด็ก
เออเออใช่
ค่ะ
วัยรุ่นที่แบบคุณพ่อคุณแม่อยากให้ทดลองใช้รถคันแรกอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นแนวแจ๊สแนวยาริสประมาณเนี้ยมุกมอง
อืม
อะไรเนี่ย ถ้าเป็นส่วนตัว
ค่ะ
มุกชอบรถอะไร
ส่วนตัวจริงๆมุกชอบโตโยต้า
ชอบโตโยต้า
อื
ใช่
ม
เดี๋ยวเราจากแจ๊สเสร็จ
ค่ะ
เราจะไปดูโตโยต้ากัน
ว้าวอ่
นาน
ไอ้รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นประหยัด
า
ใช
มาก
อ่า
ประห่ยัดแบบมันจะประหยัดอะไรขนาดนั้น
ใช
ค่ะ
่
เดี๋ยวให้มุกพาดูดีกว่า
ได้เลย
นะครับผม
ได้แค่
ป่าเลยค่ะพี่มุก
จากแจ๊สแล้ว
อ่า
นะ จะไม่พูดถึงยาริสเป็นไปไม่ได้
ใช่
มา
ต้อง
แล้ว
เลย
แฮชแบ็กเหมือนกัน
เรามาดูกันว่าแฮชแบ็กนะครับผมรถ
อ่ะ
city car น่าใช้ในเมืองเนี่ย
ใช่ ค่ะ
นะครับ compare กันเลยทั้งระหว่าง
ได้เลยค่ะ
Honda และ Toyota
อ่า
มาดูกันเลยปีใหม่ๆเหมือนกันนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้เซลล์อันนี้เซลล์เคนนะคะเดี๋ยวให้เซลล์เคนแนะนำรถนะคะหรือเซลล์ริซ่านะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นไหนคะเซลล์เคน
น้อง เป็นยาริส 1.2 นะครับ เป็นตัว Mid นะครับ
ค่ะ
ตัว Mid นี่ก็คือตัวจริงๆก็เกือบตัวท็อปแล้ว
เป็น
อ่
นะคะ
ตัวรองนะครับ
า
ปี 2019 ครับ
ค่ะ
2019 รถสี
สีสวยมาก
ใช่สีสวยค่ะ
บอกเลยว่าสีสวยมาก
สีสวย
สีกระโปรงหรือสี่รถคะ
ใช
<laughs> เข้ากับสี
สีรถ
อ๋อ
อ๋อรถเหรอน้อยใจแย่เลยนะตอนแบบ
เขา
เห็นสีเดียวกัน
เนี้ย
อะไม่ได้สวยแค่เฉพาะกระโปรง
อ๋อ โอเค
เขาสวยทุกซอกทุกมุม เนี่ยเห็นไหม
<laughs> เอามาต่อเลยค่ะมานี่เลย
อ่ะ โอเคจ้าอ่ะคันนี้ราคาเอาเปิดราคาก่อนเลยดีกว่า
ราคา
ราคาเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ราคาเท่าไหร่คะ
479,000 บาทครับ
ว้าวราคาดีเลย
อ๋อ คันนี้ 479,000 บาทรถปีอะไรคะพี่
ราคาไล่ๆ
รถ
เคน
กันเลยราคาไล่ๆกันเลย
ปี 2019 ครับ
ว่ารถปี 2019
อ่า 2019
ผ่อน 8,000 กว่าบาท
ถูกต้องนะ
โอ้โห
โอ้ย
สบายกระเป๋า
ใช่คันนี้สีแดงแต่ว่า
8,000 กว่าบาท
ค่ะ
สีแดงอ่ะเขาก็ยังมีลูกเล่นนะคะคุณโนนนี่แล้วก็ตัดด้วยกระจกสีดำด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว
แล้วสีเลย
ยาริสโฉมปัจจุบันแล้วนะคะด้านหลังก็กว้างขวางเหมือนกันค่ะ
กว้างขวาง ใช่แล้ว
แบบ
ใส่ถุงก๊อฟพี่อ้นได้เลย
ใส่ได้เลยค่ะกว้างอยู่กว้างอยู่
เห็นไหมเห็นไหมดูความต่างครับดูความต่าง
ค่ะ
ความ ตัวนี้พอๆกัน
ใช่
อ่า
ค่ะ
เบาะปรับได้ไหม
บอกได้
เรามาดูกันเบาะปรับได้เหมือนกัน
ว้
บอก
นะครับ
าว
ได้เหมือนกันค่ะ
นะครับแต่
แต่แจ๊สจะเรียบกว่า
อะไรแจ๊สมันจะเรียบไปเลยถูกไหมอันนี้จะมีขยักนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูภายในกันภายใน
ใช่ ค่ะ
แจ๊สกับยาริสผมบอกเลยว่าภายในเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน option ภายในเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ความกว้างขวางใช่
ความกว้างขวางภายใน
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่ายาริสน่ะเรื่องความกว้างด้านหลังอ่ะมันจะมีมากกว่าหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
ใช่ไหมมันดูมันมีระยะล่
เหลือๆเลยเนาะพี่มุกเนาะสบายสบาย
นตรงช่วงของเบาะเนี่ยเข้าไปด้านหลังนิดนึง
ใช่มัน
อื ม
ก็คือด้วยความที่ว่ามันเป็นโตโยต้าความกว้างของภายในมันก็จะ
ค่ะ
เออใช่
มากกว่า Honda อยู่นิดนึง
ใช่ใช่ทุกรุ่นเลยนะทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่น
ใช่ทุกรุ่นค่ะถึงแบบเอา Accord เอา Camry มาเทียบกัน
ค่ะ
เออจริงจริงมุก
ยังไงโตโยต้าก็จะกว้างกว่ามุกมองว่าด้วยทำที่ว่าทำหลังคาอาจจะดูโปร่งกว่าสูงกว่า
เออ
Honda ด้วย
แต่ต่างนิดหน่อยกับแจ๊สคือคันนี้เนี่ยเป็นเบาะผ้า
ใช่ใช่
ใช่
แต่รู้ไหมว่าเบาะผ้าเนี่ยมันมีเสน่ห์ไง
ยังไงคะพี่อ้น
เวลานั่งเนี่ยมุกสังเกตไหม
ค่ะ
เบาะผ้าเนี่ยมันมีความกระชับ
อ่
ใช่ค่ะ
มันจะไม่ไหลลื่น
าใช่ใช่
ใช่
เวลาขับขี่มันจะกระชับมันจะโอบตัวเรามากกว่า
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
นะแต่บ้านเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางที อาจจะมีฝุ่นเยอะ
อ่
ใช่แล้ว
ต้องมีการดูดฝุ่นเยอะหน่อยแต่
า
ใช่
รถ
ใช่ค่ะ
คันนี้มันใหม่มากใหม่มันน้อยมาก
แต่ แอบดีอย่างหนึ่งพี่อ้นพริตตี้ใช่ไหมต้องพอกตัว ถ้าเป็นอันนั้นมันจะติดเบาะ
พี่เคยเห็นเวลาเขาพอกตัวใช่ไหม
ต้องพอกตัว
เป็นคราบหมดเลยฮะ
อันนี้มันจะไม่เปื้อนด้วย
ไม่เปื้อนแล้วเป็นยังไงมันจะติดอย่างนี้ไปเลย
ติดแบบ
<laughs>
ใช่
ออปชั่นอะไรครบหมดตัวนี้
ถูกต้อง
ดีมากดีมาก
โอเค
เป็นไงฮะ รายละเอียด interior เราไปตัดใจกันดูนะครับว่าราคาขนาดนี้ผ่อนขนาดนี้น่าใช้รถรุ่นอะไรแต่ไม่ต้องกังวลนะฮะรถแต่ละรุ่นมีเลือกเพียบนะครับแจ๊สเนี่ยมีเป็น10 Yaris มีเป็น10นะครับไมล์น้อยๆเริ่มตั้งแต่หลักไมล์หลักพันจนถึงหลักหมื่นโล EP นี้ฝากไว้ครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการซื้อรถกลุ่มรถ city car และ eco car นะครับผมขอบคุณครับอ้นพีเบเคครับ